สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกมที่ถูกลืมจากช่องนี้ไป <laughs> ก็คือ Tomb of the Mask นั่นเองนะครับ ช่วงนี้ก็มีเวลาทำคลิปก็ได้กลับมาทำ โอ้โห ยี่สิบห้าเหรียญนะ โอ้ดีใจมากครับ <laughs> วันนี้เราเล่นสามด่านพอนะ เพราะว่ามันอาจจะเปลืองพื้นที่นิดนึงนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เราไม่ได้เล่นนานแล้วเราแบบฝีมือตกครับ ยังไงวะเนี่ย <laughs> เอ่อ โอเค ทางนี้ ทางนี้ก่อน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มันใช่เหรอ โอ้ย เดี๋ยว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 โอเค ไปทางนี้ก่อน เอ้าโอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเพิ่ง next stage เอาใหม่ โอ้ด่านยี่สิบแปด สี่สิบแปดก่อนครับ เฮ้ย เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันไปเร็วจัง งั้นย้อนไปใหม่ งั้นก็เข้าเส้นชัยได้เลย โอเค ว้าว งั้นก็ easy ครับ โอ้รู้สึกมันเล่นนานแล้วแบบ พอกลับมาเล่นแล้วมันดูตึงๆไงไม่รู้ฮะ อ้าวนี่ไงว่าแล้ว เฮ้ย โอ้โห คือทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากครับ คือมันมันมองไม่เห็นอะไรเลยไง เราต้อง ไม่ประมาท โอ้โห หมดไปอีกหนึ่งหัวใจ อ้าวแล้วมันโอ้โห โอ้ย นี่เราประมาทเกินไป โอ้โหเหลือหนึ่งครับ ตายไปสี่ รอบนี้โอกาสสุดท้ายครับ โอเค โอเค ตรงนี้ผ่านสบาย โอ้โห มันต้อง มันต้องไอ้นี่ขนาดไหนวะเนี่ย โอ้โห คือไม่ได้เล่นนานแล้วกลับมาเล่นโคตรตึงเลยครับผม โอ้โห ได้หมดไปสี่เลยฮะ เออ งั้นก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม